ครับพี่น้องสวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเด้อครับ ที่เขามาเบิ่งช่อง Lung Ngon นะครับ ซึ่งเป็นช่องวิถีชีวิตการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับ มื้อนี้ Lung Ngon ได้ ครับครบกำหนดตัดกล้วยอีกแล้วครับ กล้วยไข่ครับกล้วยไข่พันธุ์กำแพงเพชร อาวุธตัดกล้วยครับอาวุธตัดกล้วยของ Lung Ngon ครับ อ่าพา เอฟ ซี ไปเลาะหากล้วยนะครับ ปลูกไปน้ำหล่องทุเรียนนี่แหละครับ พาปลูกกล้วยอยู่ใน ทุเรียนเด้อครับ ปลูกกล้วยแซมอยู่ ปีหน้าพุ่นละจังสิตัดกล้วยทิ่ม ครับ กำลังสิพอดีเลยซ้ำนี่ครับแม่ค้ามักครับ รุ่นนี้แม่ค้ามัก หน่วยบ่ตึงแห้งครับแต่หน่วยตึงแห้งนี่ บางแม่ค้าก็บ่ค่อยมักครับ โอ้
เพิ่นว่าบ่แม่นกล้วย เพิ่นว่ากล้วยส้ม
เพิ่นว่ามันบ่แม่นกล้วยไข่กำแพงเพชรครับแต่หน่วยใหญ่ เป็นกล้วยกล้วยสมเพิ่นว่า เออครับ กันออก ยังบ่ โอ้ ยังยังยัง ยังอยู่ ครับพาพี่น้องเลาะสวนกล้วยตอนแรงๆครับ อากาศกำลังดีเลยครับ มาครับ เอฟ ซี มาตัดกล้วยนำกันครับได้เวลาตัด ราคาลงครับราคาลงงวดนี้ ทั้งตัดกล้วยทั้งหดสวนพี่น้องเอ้ย หน้าแล้งก็ต้องให้น้ำครับบ่ให้น้ำกล้วยก็บ่ใหญ่ ต้องให้น้ำเพิ่นกินหน้าแล้งจั่งใหญ่ครับ ครับเครือหนึ่งนี่ เครือหนึ่งครับ ตัดได้แล้วครับนี่เครือประมาณนี้ คร่าวๆประมาณสามร้อยกิโล กล้วยไข่ครับกล้วยไข่กำแพงเพชรครับ ในใหญ่อ้วนๆจังซี่ครับ บางแม่ค้าก็มักเด้อครับบางแม่ค้าก็บ่มัก บางแม่ค้าก็มักรุ่นนี้ครับรุ่นจิ๋วๆนี่ แล้วแต่อารมณ์ของเพิ่นแม่ค้า เหลืออีกประมาณครึ่งรถสุดกันแล้วครับ กล้วยเด้อครับ ครับตัดกล้วยนี่ตัด ตัดไป ผลมันออกครับ ข้าวก็แต่งตัดออกครับ ขึ้นเบรกนะครับขึ้นแต่ตั้ง ขึ้นได้ห้าสิบกิโล